สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้า อาวอา น้าบ่าวน้าสาว คนหนุ่มคนสาวผู้บ่าวผู้แพ้ว ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่รับชมติดตามคลิปของอนันต์ออนทัวร์ ครับมื้อนี้วันที่2มิถุนายน2563ครับ หลังจากมื้อวานนี้เลขออกบ่ถูกด้วยครับเนาะผิดหวัง ครับมื้อนี้บ่ผิดหวังครับมื้อนี้ ซื้อเลขกับซื้อเซาเนาะครับเนาะ ซื้อเซาไป บางคนก็สิสมหวังอยู่เมื่อวานนี่วันที่1บางคนก็สิผิดหวังครับบ่เป็นหยังครับเอาไหมเนาะครับบ่ต้องท้อถอย ตราบใดที่เพิ่นบ่ทันเซาออกนี่ มันต้องมีโอกาสถึงนะครับเนาะ ครับมื้อนี้อนันต์ทั่วผ้าพี่ผ้าน้อง มาเบิง งัวงามครับ มาเบิงงัวงามแม่ลูก สองโคมครับ เพิ่นว่าสิขายนะครับ เพิ่นก็เลย มา ให้ เบิง มาบอก ข่าวพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้ส่งงามๆใหญ่ๆสูงๆสีนี่บ่ต้องห่วงแล้วครับเนี่ย มีสองคมนะครับ ก็สิสอบถาม ประวัติความเป็นมา ราคาตนราคาโตครับค่าโตเพิ่นสิอยู่เท่าไหร่นะครับ แต่ละโคมนะครับสองโคมนี่โคมหนึ่งนะครับเนาะ นี่อีกตัวหนึงครับเนี่ยไปหาลูกลองแลนไปหาลูกนะครับนี่สองโคมสองแม่เนี่ยครับนี่ เป็นงัวสี เดียวกันครับแต่ว่าลูกเข้มเลยครับลูกเข้มครับ สี นี่ครับ โคมนั่นก็ไปหาลูกอยู่ครับนะ ครับสำหรับสายเลี้ยงสายขุนเนาะครับ พี่น้องเกษตรกรมันเฮานะครับ ฟาร์มใดคอกใดนะครับอยากได้ไปเลี้ยง ไว้ ใหญ่ๆงามๆนี่ครับอยากได้พอได้เท่ากับใส่ไว้นะครับเนาะนี่ โอ้แสบๆ นี่ครับลูกเพิ่น สองตัวอันนี้ลูกแม่อันนี้ลูกแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ลูกแม่นี่ครับวันนี้เบิ้งลูกแม่ นี่ตัวนี้ลูกไปหาแม่เบิ้งบักละเฮ้ยหลาตัวนี้ไหม นี่ว่าแม่ตัวนี้
หัวแม่ครับ
โอ้แต่งเขาไว้แล้วครับตัวนี้แต่งเขาไว้เนาะนี่
เพิ่งแต่งได้3-4 มื้อนี่แหละครับ
โอ้เพิ่งเฮ็ดได้3-4 มื้อเพิ่นนะครับแม่เพิ่นโอ้
หนูหนู
อุ้มเอาน้องนี่ละ
หนูบ้างๆนะลูก
นี่ครับแม่นี่ครับลูกนี่ครับโอ้ลูกแม่นี่แสบครับ หัวหลุนเท่ากันครับ หลุนธรรมชาติป่ะนี่
เฮ็ดเขาเหรอ
โอ้นี่ก็เฮ็ดแต่งเขาไว้เท่ากันนะครับเนาะ ลูกตัวนี้ ลูกพอมันใส่ได้หน่อยนะ
ของเป็นของไอ้ ทีเคครับ
ซี่
ไอ้ที่ ไอ้ โอ้ผมจำไม่ได้แต่ว่ามีอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้เอามา
มีใบยนต์บ่
มีครับมี
โอ้จักเดือนแล้วล่ะครับแม่นี่ลูกมันจักเดือนแล้ว
โต โตโตลูกเล่นป่ะครับ
แม่ตัวลูกมันจักเดือนแล้ว
ตัวลูกได้6-7 เดือนนี่ครับ
โอ้6-7 เดือน
ครับ
ก็สิเริ่มขึ้นละมั้งนี่เนาะ
ครับ
นี่ครับลูกมันได้
TK ครับ TK 020ครับ TK 002 TK
TK 202
ครับผม
ครับตัวแดงลูก TK 202ตัวแม่
แล้วก็ เพิ่งทับอันดามันไปได้3-4 หมื่นนี่ครับใส่ของดีบีอันดามันครับ
ตัวนี้ทับไว้แล้ว
ครับ
ทับอันดามันไว้
ครับ
แต่ยังพันธุ์ผ่านเนาะ
ได้3 มือครับได้3
โอ้ได้3 มือครับใส่อันดามันไว้ครับนี่ แม่นี่ใส่อันดามันไว้ได้3 มือแล้วนี่ครับลูกก็สูงร้อย บ้านถึง120ดอกเนาะไม่ถึงหรอวะ ชน120อยู่ดอก
ครับ
ประมาณ120ลูกเพศเมียนะครับเพศเมีย แดงนี่บ่มีมองติครับตัวนี้ สีสวย หางก็สวยครับแม่มันสูงเท่าไหร่เนาะเบิ่งแม่มันก่อน
แม่หนา450บวกครับ50แน่นอน
เพียงตาได้นี่
แม่นครับ
150บวก155มี155ครับ155แม่มันนี่นมสวยขางามครับ ขาดี ขาดีนมดี หน้าโค้งสางโอเคใส่เลยครับโค้งสางก็ยาวพอสมควรนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับแม่มันยัดยังไว้ก่อนในท้อง
ไอ้ดีบีครับของอันดามัน
ยัดอันดามันดี
ครับ
บีอันดามันไว้ครับยัดไว้จะพันธุ์พานเนาะ
ครับ
ต้องรอเบิ่งอีก
แต่ว่าตามที่หมอเพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจล่ะ
ต้องรอเบิ่งอีก
เพราะว่าช่วงเวลามันโอเคครับ
หมอทับเพิ่งว่ามั่นใจเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ่งความงามไปก่อนนะครับ ลูกที่เท่าไหร่เนาะครับนี่ลูกมันที่
ลูกโตที่สามในท้องนั่นแหละครับก็คือบ่ตัวกัน
ลู กตัวที่3ในท้อง
ครับเพราะว่าแต่ฟังเขาก็รู้
อ๋อ โอ้แต่ว่าให้ลูกดีเลยเนาะสีเนาะ
ให้ลูกเข่งก็ไปลูก
ให้ลูกเก่งเติบอยู่สีลูกนี่บักบ่มีหม่องตีเลยครับแต่แม่ออกสีเหลืองๆเนาะ แม่ออกสีเหลืองๆเข้มๆหน่อยนึงแต่ว่าลูกนี่ เม็ดบักขามเลย <laughs> เอิ้นแดงเม็ดบักขามเนาะทรงนี้เนาะ ตัวนี้ลูกงามครับนี่ลูกก็ได้ยาวอาลาดดี ได้ยาวได้สูง120นี่แหละครับลูกมันกำลังสิได้120นี่แหละ นี่แม่เพิ่นก็ ลำแข้งลำขา โอเคแหละครับได้ยาวได้ลำแข้งลำขาสวยไง พุ่นนะครับดากเพิ่นหางเบิ่งหางเบิ่งดากเนาะ
แต่ว่า ถ้านี่งานก็คือ ถ้าเกิดงูมีตำหนิผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับตัวนี้มีตำหนิจุดหนึ่งคือ
อืม อืม
สวงมันสุดครับถ้าเกิดไผบ่ชิด
อ่า
ในจุดนี้ถ้าเกิดเสียวไปเลี้ยงเอาเป็นไปเป็นแม่ก็ ผมสิบอกก่อน
อืม
บ่แม่นว่าสิตัวขายให้กันครับ
บ่ได้ตัวขาย
ผมต้องบอกก่อนครับ
งวดตัวนี้ดูข้างสุดบ่
แมน
นั่นบ่
แมน
นี่ครับเจ้าของเพิ่นบอกตรงๆเลยครับนี่บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มกันเนาะ
เพราะว่าผมว่าจำเป็นต้องไปเฮ็ดจังซั่น
มาเฮาบ่จำเป็นแต่ว่าลูกมัน
ครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดรับได้ก็คือก็โอเคพอไปเลี้ยงมันบ่ได้มีผลอยู่แล้ว
เฮาไปเลี้ยงกับลูกมัน
แม่นครับครับ
บ่ได้บ่น่ามีผล
พอตัวอย่างก็มีให้เห็น
นะลูกมันก็บ่สุดได้ล่ะแม่นบ่
ลูกกับบ่มีปัญหา
ครับนี่ ว่าตัวนี้ตำหนิมันจะคือดูคางมันสุดนะครับเนาะบัดสีว่าตัวกันนะ
แมนเพราะว่าลูกยังกินนมอยู่เลยครับตอนนี้
อันนี้ เจ้าของคนบอกตรงๆเลยครับนี่ลูกเนี่ยลูกก็บ่มี
บอครับบอ
สุดบ่มีนะครับลูกสีนี่วะ สีเดี๋ยวแม่นแม่นเลยแหละสีเนาะออกบักเม็ดบักขาม เข้มๆเลยครับเนี่ย มีสะดือเพิ่นด่างน้อยๆนะครับเนาะมีสมันแหละครับมันจะอาจใหญ่ละแต่พอใหญ่มากอาจสิหายก็ได้นะครับนี่ลูกเพิ่นประมาณ7-6-7 เดือน ลูกเพศเมียนะครับ ลำแข้งลำขาเพิ่นก็สวยแหละครับนี่ลูก นะครับเบิ้ง ก็สิล่องเพียงขี้โพผมก็สิ120อยู่แล้วครับลูกเนี่ย นี่ครับนี่ ลูกนี่แม่ คมนี่เปิดอยู่เท่าไหร่ครับคมนี่แม่ลูกคมนี่
ตัวนี้นี่ ก็เอาไรตามเนื้องานลูกเพิ่นก็เจ๊งเนาะแต่ว่างัวเฮาก็บ่ได้ดีลอยบ่ได้ดีเกินที่ว่าราคาเป็นแต่ว่า
ครับแม่นแม่น
ก็มองสวงสุดจังซี่ก็มันก็มีตำหนิก็ถ้าเกิดว่ามันก็สิอยู่ว่าง90
อยู่ว่าง90เนาะ
ครับ
อ๋อครับนี่ ลูกมันให้ลูกดี
ครับ
มันสิได้3ตัว
แม่น
ซื้อไปก็คือ3ตัวในท้อง
ก็ถือครับ
เพราะว่า ทางหมอเขาก็รับประกันพัน
ก็เพิ่นก็หลอดละพันกว่าเพิ่นก็บ่อยากทับดูอยู่แล้วล่ะครับ
เออมันก็ต้องให้ผ่านอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับ ซื้อไปผ่านมาผ่านกะฮู้ดอกเดือนหน้านี่แม่นบ่
แม่นครับ
เดือนหน้าก็ฮู้นะครับเนาะแต่ว่าก็ เข้าใจว่าผ่านนี่ครับสวย
แต่ว่าช่วงเวลามันก็โอเคนะ
ลูกอะกินนมอยู่นะครับนี่มันให้ลูกสวยอยู่
ลูกยังกินนมอยู่เด้อครับลูกยังกินนมอยู่
เจ้าของมันว่าลูกมันยังกินนมอยู่
ทั้งสองแม่เลยลูกยังกินนมทั้งสองแม่
ทั้งสองแม่ลูกกินนมอยู่
ครับผม
โอ้ตัวนั้นพ่อนั้นใหญ่แล้วก็กินนมอยู่บ่
ก็กินครับยังกินอยู่เลย
อ๋อ เอาครับนี่ งัวแม่นี่ลูกตัวแดงงามแล้วก็ ตัว ลูกที่ ในท้องลูกที่ใดก่อน
ที่สามครับที่สาม
ในท้องลูกที่3นะครับเนาะนี่ ก็คือซื้อ2ตัวนี่ก็ได้ ตัวที่3ในท้องแล้วครับแล้วลูกที่3ในท้องพร้อมนะครับ เบิ่งเอานะครับเนาะเปิดอยู่90ครับ
ราคานี่คือเอาเลยครับ
แม่ลูก
ราคานี่คือเอาเลยครับ
ราคาเอาเลยบ่
ครับ
อ๋อเอาเลยก็เอาเลยเนาะ
ครับ
นี่ราคาเพิ่นว่าเอาเลยว่าซั่นเนาะครับ ก็ลอง มักกะ มาคุยมาจากับเพิ่นเบิ่งสิให้ไปส่งหรือสิมาเอาเอง
การอยู่ในขั้นตอนการต่อรองเหรอ
อยู่ในขั้นตอนการต่อรองครับเนาะ อันนี้คู่แรกนะครับ แม่ลูกคู่แรกเปิดอยู่90พาไปเบิ่งคู่ที่2เนาะโคมที่2พอเพิ่นสิขายอยู่2โคมครับ นี่ครับมาเบิ่งโคมที่2เบิ่งลูกคนลูกโคมลูกตัวนี้ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้ว จักเดือนแล้วเนาะ
ตัวนี้8 เดือนครับ
8 เดือนแล้วครับ แม่ท่านใส่ไปแม่
แม่พานรอบแล้วครับ
อ๋อแม่พานรอบเราใส่ยังไว้ โอ้แม่มันใส่520เลยเนาะครับเนาะนี่เอาใบเดี๋ยวเอาใบให้เบิ้งนะครับเนาะ นี่ครับ ความสูง150
155นาทีมีครับ
เออหนาได้หนาได้เพราะหน้าผากปากเลยปากแล้วเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเพิ่นจ้อยคือลูกกินนมครับ
มันก็สิส่งจอยเนี่ยมันก็ค่าลูกกินนมเนาะ หน้าผากคมนะครับนี่155บวก สำหรับแม่นี่เนาะ เนี่ยลูกเพิ่นครับเนี่ย ใกล้สิ103ได้ลูกนี่
แม่นครับลูก
ลูกใกล้103แล้วครับ แข้งขานี่โอ้ลูกมาตรฐานเลยแข้งขาเพิ่นนะครับเนาะ เบิ่งดาบเบิ่งหางเอาเด้อครับนี่ลูก เพิ่นครับนี่ลูก7 เดือนติ ลูก7 เดือนอันนี้ทับแล้วครับนี่ทับผ่านรอบแล้วครับนี่นะครับใบทับนี่ครับเพิ่นเอาไปทับมาให้แล้วนะครับนี่ครับทับไอ SK 520แม่นี่นะครับ SK 520เดี๋ยวเบิ่งมือทับนะครับเนาะถ้าเบิ่งมือทับ มือทับกับ วันที่6เดือน3 63นะครับ หมอใสนะครับเป็นผู้ทับนะครับ วันที่คลอดนี่ก็คือวันที่8เดือน12ปลายปีนี้ได้กินน้องครับ
ใส่เกี่ยวเขาพอดีเลย
เออ เดือน12ครับ12ก็เตรียมสิฉลองปีใหม่ละครับได้ลูกจะฉลองปีใหม่เลย ทับบักเจ้าเอเชนะครับ งามบ่งามก็เบิ่งเอาพอมันนะเจ้าเอิ้นเจ้ามดแดงแล้วครับเนี่ย ลูกออกมาคาดว่าสิแดงซ้ำเลยครับแม่นี่เนาะ แม่นี่ก็ ลูกอันนี้ลูกแรกมันเนาะ
แม่นครับลูกตัวแรกครับ
นี่ลูกตัวแรกครับนี่ ลูกตัวแรก
ขาวดีขนาด
แต่ว่าลูกสวยตัวนี้ใหญ่เนาะมันได้
ครับแต่ว่าทางสีบ่ได้ซื่อ
มันนั่นสีบ่ปานตัวนั้นเนาะแต่ว่าเรื่องใหญ่นี่ขาวนี่โอเค แต่ว่าลูกมันนี่ ขั้นแม่นเอาไปทับ แดง
ก็สิออกแบบนี้แหละผมว่า
ๆซ้ำเลยเนาะลูกมันตะ นี่ครับเบิ่งตัวนี้ทองด้วยครับนี่ตัวนี้ทองผมว่าซ้ำแท้ออกมา เพราะว่าลูกตัวนี้นี่ ลูกบักขา20นะครับเนาะนี่
ตัวนี้
หลอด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 
ก็ขึ้นซื้อเรื่องดอหลานเล่นเมื่อกี้เนี่ยครับ
หลอดไม่ใช่
มีครับมีหลอดมี
โอ้หลอดนี่จะบ่
ครับมี
โอ้หลานเล่นเนาะ เด็กน้อยมาเล่นมันหลุดครับ มีครับรับประกันมีครับนี่คือของแท้เลยครับใบแท้ แม่นี่ คือลูกแรกครับ ลูกที่สองคืออยู่ในท้อง ลูกที่สองในท้องลูกเจ้ามดแดง
สำหรับหลอดที่คือในทองนี่ลูกหา2 0 100% ครับคุณหมอ
ครับ 100%นี่ครับใบทับอ่ะ
ครับ
แม่นี่สีน้อยก็แม่นั่นอยู่เนาะ
ครับแต่ว่าก็เอาลูกมาบวก
น้อยก็อยู่ แต่ว่าลูกมันหันใหญ่กว่า ลูกมันขาวขาวใหญ่หรือโอ้ลูกไปกิน อย่างวู้พุ่น ลูกกำลังดื้อครับโอ้ลูกเพิ่นกำลังดื้อนะครับเนาะ เอาครับเห็นเราเป็นจังไดครับสองโคมนี่มาโคมใด โคมนี่ก็สีถามราคาสู่ฟังนะครับ ลูกบ่ได้ทายน้ำลูกแล่นไปเล่นลูกมันกำลังดื้อนะครับเนาะ ซื้อสองได้สามสุดโตครับอยู่นี่ ซื้อสองแถมให้ตัวนึงในทองสุดโตเลยครับ ตัวนี้ก็ผ่านแล้ว โคมนี่เปิดอยู่ไทยเนาะครับนี่
ผมนี่อยู่85ครับ
โคมนี่อยู่85อ๋อนี่ครับ ราคานี่ ทักมาหาเป็นเบิ่งเนาะครับสำหรับ ผู้ที่อยากเลี้ยงงัว
เป็นแม่ไม้
ส่งใหญ่ๆโคมใหญ่ๆ ลูกออกมางามๆนี่ทับพอดีๆเข้าไป ตกลูกมากก็คือ ขายง่ายครับมันลูกงามครับ ลูกงามมันขายง่ายขายตัวเดียวก็คุ้มไปแล้วนะครับ นี่สำหรับผู้เสียไปเลี้ยงนะครับเนาะนี่ เอาไปเลี้ยงนี่ครับลูกกำลังแล่นมากครับเบิ่งลูกนะครับโค้มลูกใหญ่เลยครับนี่ตัวนี้85เนาะ นี่แม่ลูกนี่ครับ85แล้วก็ในทองเพิ่นก็ทับ SK ไว้เนาะครับ ทับ520ไว้นี่ครับลูกเพิ่นนะ85ครับแม่ลูกโคมนี่85โอ้ ขาวใหญ่ครับขา สีก็ถือว่า งามเลยครับสีก็บ่ถึงกับนั้นแต่เบิ่งพวกหางปีเลียดด้วยครับ สีก็บ่ถึงกับขี้เล่ขี้ลายด้วยครับเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ดีเลยครับสีลูกมันเนาะ แม่มันก็สีเข้มกว่าตัวนั้นอยู่ โคมนี่สีแม่สีเข้มกว่าตัวนั้นนะครับขันทับแดงๆเข้าไปไว้ถ้าเบิ่งเนาะครับลูกมันนี่ อยากได้ไปเบิ่งลูกบัก SK นะครับว่าสีแดงส่ำใดนะครับนี่ คักเติบอยู่ดอกเบอร์อยู่85ครับ สองโคมนี่นะครับเนาะ ถึงทับใบทั้งสองตัวครับงัดในทองไว้มีตะ สายดีๆพอสมควรนะครับ พี่น้องเกษตรกร ฟาร์มใดคอกใด อยากได้ไปเลี้ยง ไปหากำไรไปสร้างรายได้เพิ่มต่อไปก็ ทักมาหาเพิ่นเนาะครับ เอาครับสองโคมนี่ทักมาเบอร์ใดครับ
095ครับ
095
ครับ 2377
2377
651ครับ
651ทักมาผมเนาะครับเนาะ ราคากะ มาบอกมาจากันสิให้ส่งหรือสิเมาเองกะ
ก็ได้ครับได้
อยู่ในขั้นตอนการต่อรองกันเนาะ
อยู่ในขั้นตอนการคุยกัน
ครับนี่ครับ ครับคลิปนี้นั่นทั่วภาพเบิงง่วงงามครับ ง่วส่งใหญ่ครับไป พ่อจับต้องได้ครับส่งใหญ่จับต้องได้ ก็คือสิบ่ผิดหวังเนาะครับซื้อไปนี่ เลี้ยง ขาหน้าหลังดีหมดสุดโตนะครับเนาะ ตัวใดมีตำหนิ หม่องใด เจ้านี่นี่สิบอก ตรงๆครับบ่ตัวบ่ต้มพี่น้องนะครับ ว่ามันเป็น มีตำหนิอันใดเพิ่นก็สิบอกนะครับสำหรับเจ้านี้นะครับรับประกันได้ครับ ครับ งัวก็อยู่อำเภอปุยน้อยนะครับนี่ครูโคบนี่อยู่อำเภอปุยน้อยครับ อยากได้เบอร์โทรก็ อีกจักรอบนะเบอร์โทร
095
095
2377
2377
651ครับ
651ครับทักมานะครับเด้อ มักจังไหนบ่มักก็ อยู่กับพี่น้องผมแล้วครับผู้สีเลี้ยงแล้วบัดนี้ ครับ อันนี้แม่ลูกแรกครับแม่ลูกแรก
แม่ไม้ครับ
แม่ไม้ครับแม่ไม้ลูก
ลูกยังกินนมอยู่กันเลยจอยน้อยหนึ่ง
เพิ่นสิจ้อยจักหน่อยอยู่เนาะ
ครับผม
แต่แม่นี่ดูสวงยังดีหมด
แต่ทุกอย่างครับทุกอย่างดีเบิดละ
มีแม่นั่งมีแม่นั่นดูขวงสุดแต่ก็บ่ใช่ปัญหาเพราะเขาเลี้ยงลูกมัน เอาครับ สำหรับคลิปนี้นั่นนี่ก็ พาเบิ่ง งัวแม่สองโคมใหญ่ๆแดงๆครับ อยากได้แดงคักกว่านี้ก็ใส่แดงครับอีกนะครับนี่ ซื้อไปมีรุ่นสุดตัวครับ <laughs>
คันว่าแดงๆกับ สายเอเทเพิ่นก็บ่ต้องห่วงแล้ว
ครับนี่ โอ้ลูกหาวคักเนาะ เอาครับสิปิดคลิปนี้นะครับเนี่ย พอกันคลิปหน้าใช่ไหมครับเบิ่งอันนั้นติดตามเบิ่งอันนั้นทั่วสิไป ทายสนามใดคอกใด ก็เบิ่งติดตามเบิ่งไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ป้าพี่น้องมาเบิ่ง ราคากะ ทำบอกไว้นะครับงวกอะพาจังเห็นเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นตัดสินใจเอาครับ
เพราะ ตัดสินใจเอาครับ ว่าเขาอยากได้แบบใดไปเลี้ยงนะครับเนาะ มันอยู่กับผู้สิซื้อแหล้วครับบัดนี้
แม่น
อยู่กับผู้สิซื้อนะครับเนาะ พอกันคลิปไหมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ